สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Party Animal ใน EP ที่ 6 แล้วนะครับ จะเป็นยังไงเราไปชมกันในคลิปได้เลยนะครับ ไปกันเลย น้องแมวขาว
ปาด เฮ้ยจอบเว้ย
อุ้ยต่อยไม่โดน
ของ ของกูเว้ยของกูนี่แน่
ฆ่ามัน เฮ้ย
Transformer Transformer เกี่ยวอะไรวะ
ตายพิซซ่าไม่โดนแล้วเออนั่นดิ
เกี่ยวอะไรกับ Transformer นี่แน่
สวย ลงไป
นี่แน่ฟาดแม่งฟาดแม่งฟาดแม่งไม่เลี้ยง
โอ๊ยต่อยไม่โดนเลยว่ะไอ้หมาเนี่ยเออสวยสักทีลงไป
สวยสวย เอ้ยเหลือแมวเหลือแมว
เอามัน
เอ้ยอย่างเอ้ย
ต่อยไม่โดนเลยว่ะเออสวย
เอ้ยสวยไปไป
เสร็จละ ลงไปลงไปด้วยกันนี่แหละ
เออสวย
ฮ่าฮ่า
วู้ฮู้
หนึ่งแต้มเพียวๆ
อย่าให้ถืออาวุธนะเว้ย
โอ้โอ้ต่อยไม่โดน
เอาอาวุธหายไปไหนวะ
ต่อย
วันนี้ไอ้หมา
เออเออ
ห้าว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 นักเหรอฮะ
ไปโอ้ยเอ้าโอ้โหต่อยลอยเลย
ห้าวนักเหรอ
ไป
โอ้ยโอ้ย ห้าวนักเหรอไอ้หมา เอ้ยฮานูฮานูฮานู มึงเจอ
ลงไป
ธนูกู ปิ้ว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 ฮานูฮานูฮานูปิ้ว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 
หลบหลังแมวหมาไม่กัด <laughs>
อ่าติดติดติดตัวตัวอ่ะ อย่างเว้ยอย่างเว้ยอย่างเว้ย
เออติดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกู
อ๋อติด
โอ้เล็ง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 หน่อยเล็งหน่อยเล็งหน่อย
หายตัวหายตัวไปแล้วหายตัว
นี่แน่
ต่อยเอ้ยต่อยคอเอียงมันคอเอียงอะพี่
โอ้มันต่อย <laughs> มันต่อยกูคนเดียวเลยวะ
<laughs> วิ่งไล่เออ
เอ้ยนะครับมัน
เอาตัวเอ้ยไม่วิ่งอ่ะวิ่งเออสวย
อะไรจะ อะไรจะขนาดนั้น
ไปเอาตัวเอ้ย
ยิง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 เล็งเล็งยิงเล็งยิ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 ง
เอาสวยสลบ สวย
นี่ฮ่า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 
เออ
วู้ฮู้
ถอดศอกไปแล้ว
วู้ฮู้
ยอด
ฮู้ฮู
วู้ฮู
้
้ แหม คิดว่ากินแน่กันแหละ
นี่แหละไอหมาบ้า
ต่อยไปโดนเออเออลงไปลงไปคู่ละ
ไอหมาบ้า ไอหมาบ้า
เออ
มึงนี่แน่
อ่า ยายไม่
อือ
อะไรอะไรหมาอะไรหมาอะไรหมาหึ
อย่างสบายสบาย
เออ
สบายสบาย
เฮ้ยโดนด้วย เออนอนลงไป
นี่แน่
ลงไป
อื้อ
ไม่เข็ดไม่หลับไม่เข็ดไม่หลับไม่เข็ดไม่หลับลงไป
อื้อ โอ้ยโอ้ย
ไอ้แมวว่ายเหี้ยมืด
เอ้ยเกือบเกือบ
เกือบนอนแล้วเกือบนอนพื้นแล้ว
เอ้ย
พื้นอ่ะเอ้าพี่
เอ้ยเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นพี่เกิดอะไรขึ้นโอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นนะ
<laughs>
มีคนดึงต่อยมาโดนฉันน่ะ
เอาเหรอ เออลงไป
เออ
ลงไป
โอ้ยโอ้ย
พี่เล็ก
เฮ้ยยังโอ้โหเกือบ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 ตกแล้วครับ
โอ๊ย
เกือบตกไปแล้ว
มันต่อยแมวไม่โดนเลยวะ
เอาไป ห้าวนักเหรอฮะนี่ไง
เออสวยเอาไปพี่เอาไป
ไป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 
สวย กูด โอ้ชิลเกิน
อืม ฟังเกมชิว
ชิลเกินไป
ๆอืม
ผมขออะไรที่ท้าทายกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
นี่เนี่ย ยังไงดีว้า
เอ้า เอาหน้ามารับเท้าทำไม
อะไรวะ
โอ้ย
เดี๋ยวโอ้โห
โอ้โห
อ่า
จัดไป
อ่า
ไปโก
แมวขาวกับแมวดำแมวดำลายขาว
ดำลายขาวญี่ปุ่นว่ะ
อืม ญี่ปุ่น
โอไฮโอโอไฮโอ
โอ้ชื่อว่าโดเรมอนอย่างนั้นเหรอ
โดเรมอนเดี๋ยวเหรอไอ้บ้านี่ก็เหรอเมื่อวานก็เจอไม่ใช่เหรอ
โดเร โดราเอมอน
เมื่อวานก็เจอแกไม่ใช่เหรอวะฮะ
ปิ้ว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 
โอ้ย
ดังช็อตดังช็อต
แต่ปีหน้ามึง
นี่แน่
เอ้า
เออ
ไป
โดนโดนอาวุธน่ะ อันนั้นถืออาวุธแล้ว
เอ้ย ไปไหน
ไม่นะ นะ
ไม่โดนว่ะ
โอ้ วู้ฮู้
อ้า
เดี๋ยวมึงเจอธนูกู
เออ
โอ้โห
โอ้ อะไรกันนักหนาเนี่ย
เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอธนูกู
เออ
มึงเจอธนูกูแน่
โอ้
ปิ้วปิ้ว
ไอเสือไอเสือช่วยเพื่อนดีจังนะฮะ
เฮ้ยไอ้โดเรมอนมันเตะฉันเหรอ
โอ้ย
โอ้ยแหลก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 
แหลกแหลกแหลก
แหลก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 
เซฟอยากแหลกเลยเซฟอยากแหลกเลยโอ้ย
เป็นไรครับเป็นไรครับเอออย่ามาต่อยฉันสิ
thank you
เออเออ
ไอเสือไอเสือ
เออ เออจุจุกูจุกูจุ
ไอเสือ เฮ้ย
จุเป็นเดดบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จุจุจุเป็นเดดบาย
ผมกำลังไปช่วยผมกำลังช่วยอุ้ยไม่โดน
ยิงยิงยิงแม่งลงไปลงไปลงไปลงโอ้แม่งไม่ลงไปวะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยยังเว้ยกูจุกูจุ
ดิ้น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 เก่งเหลือเกิน
กูจุเว้ยกูจุกูจุ
ดิ้นเก่งเหลือเกินดิ้นเก่งเหลือเกิน
กูจุ ฉันจุฉันจุ
ดิ้นเก่งเหลือเกินลงไปเออ
จุจุเว้ยจุเว้ยจุจุจุเว้ย
เฮ้ยระเบิด
ฮู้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 
สวย เออระเบิดเสร็จกูละโอ้ไม่เอาไม่ได้
ดูแมวดิแมวมันจะ ดูแมวมันแมวมันแมวมันจะต่อยปัด
เอ้
จุจุ จุจุ
ห้าวห้าวทำห้าวทำห้าว
เอ
ไรเดอร์คิก
้ย
โอ้ไปโดน อ้าวโดนเสียบ
โอ้ยสวยโดนเสียเอ้าโทษ
เออ
เอ้ย
ต่อยมันพี่ต่อยมัน
ปล่อยปล่อยฉันนะปล่อยฉัน
เออ เฮ้ยโว้ไม่นะ มาก่อนพี่มาก่อนมาก่อนโอเคโอเค
เอาละ โอเคโอเคไปแล้วแล้ว
โอ้เสียบกลางอกเลยโดนคิวปิด
มึงถือธนูทำไม
โดนคิวปิดแล้ว
เออ
มง
เอาแม่งจะ
ลงไป ลงไป
โยนเอามานะละมาละมา
ว้า
ยัง
ลาก่อนพี่ชายเฮ้ยขึ้นได้วะเอาเรื่องเอาเรื่อง
ยังยังยังอยู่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  โอ้ยเอ้ยควันควันควัน
อึ๊บโอ้โหจุกว่ะ
เออ
เฮ้ยเอาเรื่องเสร็จกูละ
เออจุ
เสร็จกูละเสร็จกูละเออลงไปเออเฮ
เอ้ย สวย สวย้ เฮ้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 เฮ
ไง้ล่ะนี่ละแม่
เฮ้เฮ้เฮ้ สบายสบาย
จี
อะไรวะเนี่ย
จีอะไรวะ
จี
จีหอยเหรอโอ้
จีจี โอ้เด้เพื่อนเอ๋ย
เฮ้ ยเฮ้ย
นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ยขึ้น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 โอเค
เออลงไป โอ้ย
โอ้ยติดพุงโอเค
โอ้ย มีคนล่องหนมีคนล่องหน
เออ
เออ
ไป
เออ มันยัง มันยังไงสิฮะ
โอ้ยังรอดโดเรมอนเฮ้ย
ไปเลย โด
โอ้ย
ราเอมอน
ปึ๊บ
ฉันจะดูโดราเอมอน
โคตรจุกอ่ะโดนช็อต
เอ้ย แมว แมวเหรอแมวเหรอนี่นี่
เอ้ยเออ
ไปเลย
ช็อตเป็นปลาเผาโอ้ยโอ้ยโอ้ย จุก สวย เอามันไปเพื่อน
<laughs> สะใจเหลือเกินว่ะเวลาเตะคนที่มันกำลังขึ้นมาเนี่ย
หมาลงมาหมาดิหมาดิเออว่ะ
เอาเอามา
<laughs> โอ้ย
เออ
ทำอะไรพี่ทำอะไรพี่ฉันก็ทำอะไรพี่ฉันเฮ้ย
จะแดกฉันเหรอเว้ย
ไปมาแล้วไปมาแล้ว เฮ้ยปืนช็อตปืนช็อต
เอ้ยอย่างเฮ้ยปืน
ฮ่าฮ่า
น้ำแข็ง
ช็อตมัน
ปืนน้ำแข็งนี่แหละแข็งแม่งเลย
สวย
โอ้โห
โอ้ยช็อตไปโดน พี่เล็กรอดไหมรอดแล้ว
เอ้ยมัน อย่ารอ
โอเคโอเค
แต่มันดักรอฉันอะ แมวส้มอะ มันดักรอฉันอยู่
ปึ๊บ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยปล่อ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 ย
เฮ้ย
ปล่อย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 
แมวส้มมันเล็งฉัน แมวส้มมันเล็งฉัน
โอ้ยไอ้หมา หมาปล่อยเธอขอร้องหมา
แมวส้มมันเล็งฉันเหรอ
หมา โอ
แมวส้ม้ จับอะไรนักหนาฮะ
โอ้ยกว่าจะรอด
จับอะไรนักหนานี่แน่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย
โอ้มาช่วยเพื่อน เรียบร้อย
เฮ้ยไอ้บ้านี่มันเน้นอย่างเดียวเลย
เอาน้องแบบเหรอ
<coughs> ใช่ออกนอกแมปเลย
โอ้โห
สู้ๆครับ ผมเป็นกำลังใจให้พี่
เรียบร้อยเออเออเดี๋ยวเก็บเงินก่อนให้กันไปสองคนเออ ว้ายโอ้โหโยนไปนู่น ยังเว้ยยังเว้ยยัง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 
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ฉันยังฉันยังไม่ตายฉันยังหายใจ
ปั๊บ
ยังหายใจ
เออสวย
ยังหายใจ
กำนับสนอง จุกจุกเคจุกเอ้า
เออเอา
ไอ้ปลาใครวะ
ปลาใครปลาใครก็ไม่รู้
เออ
นี่แน่
ลงไปให้สวย
ลงไปเลยมึง
<laughs>
เรียบร้อยโอ้สบายสบาย
ชิว
3 รุม 1เหรอวะ
ช่างโหดร้ายเหลือเกิน
เป็นแมวส้มเลยเขาแล้ว แมวส้มมันแค้นจัด เออดิ
โอ้ยโดนหมาล่าอีกแล้วพี่เออสวย
มามามา
thank you
มามา
ไปแล้วไปแล้ว
เราไปช่วย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
หมามันชอบล่ากับหมาไอหมา เฮ้ย
นี่แน่เออ
เฮ้ย เฮ้ย จุก
เออเออเออ สวย
โอ้ยไม่โดน
เอ้ยไปโดนอีกแล้ว
โอ้ย
เออโอ้หมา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 
ไป
ไอหมาไอหมาหยุดนะเออตายเรียบร้อย
อ้าว
ตายแล้ว
สวยอ้าวบันเทิงแล้ว
ไอหมาเพ่งเล็งฉันอ่ะเรียบร้อยเลย เดี๋ยวทีมเหลืองวะ
ไป
โยนไป เดี๋ยวโยนปลาให้เดี๋ยวโยนปลา ตลบให้
โอ้โถเอ้ย
เอ้ยโดน <laughs> โดนแล้ว
เวรแล้ว
อ่ะหนึ่งหนึ่งเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย thank you
หนึ่งหนึ่งเว้ย
มาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโถเอ้ยไม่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 ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
สวนตายแล้ว อ่า
สวย
โอ้ยปลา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 อยู่นี่
ปึ้งอุ้ยโถต่อยไม่โดนเลย เอ้ย เอออ่ะ
สวย เออเอออยาก
รอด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  เอ๋
เอาไม่โดน
โอ้ยหลุดกล้วย เฮ้ย เอ้ยขึ้นไปได้ขึ้นไปได้
โขมันโขมันเออ
เออ สวยลงไป
เออ
เอ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
สวย <laughs> โอ้ชิวๆว่ะ
ชนะแล้ว เฮ้ย
เราไม่แบ่งใครเลยว่ะ
ชิว
เราไม่แบ่งใครเลย
นี่แหละ
พลังแห่งน้องแมว
พลังแห่งแมวไงล่ะ
จงเป็นทาสแมวซะ
โอ้โห ทำอะไรผมไม่ได้โอ
โอ้โหโอ้โห้
โถ่เอ้ย
โอ้โห
หลังแอนเลย <laughs> พวกนี้ เนาะ อันไง
เดี๋ยว
แมวนั่นไงแมวแดกคูล่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็น
ไม่ทันแล้ว
โอ้แมวแล้ว
ฮัลโหล
เราไปอินละ
เอ้ย
ช่วงนี้อินกับทรานกับทรานฟอร์เมอร์
โอ้โห เฮ้ย
กำลังย้อนกลับไปดู
ตั้งแต่ภาคหนึ่งเลยนะ
ไม่ดู ดูไอเวอร์ชัน การ์ตูน
อ๋อเฮ้ยจับหัวทำไม
เออ โอ้หนังมันดีแค่
เฮ้ย
part เดียว
เฮ้ยไม่ ไม่ โอเคโยนไปแล้ว
แต่ ไว้โอเค
สวย
เอา ไปแล้วมันนี่
สวย
นะ ปล่อยนะปล่อยนะไอ้โดเรมอนอือหือ
เยี่ยม เข้าทางจัด ไป
โอ้ยมา เฮ้ย
ได้เปล่า
เอา
ได้โอ้โหแม่หมาสวยฮู้ฮู้
ฉันจับหัวมันทำไม สวยเออ
good
จะไม่จับหัวแมวทำไม แต่เอาเขาไปเถอะ
เออ
ไป
เล่นก่อนนะครับ
กลิ้ง เอา
เฮ้ย
เพื่อน ต่างคนต่างปล่อยวะ
มา
ไปแล้วจ้าวู้วู้ วู
สว้ย โอ้
ฉันจะเป็นเทพจูในดบดนนะเว้ย
ปึ๊บ
อ้าอย่างเว้ย เอ้ยไปจับไว้
โอ้ยเออสวย
สวย เอ้าไอเสือมันเตะ
โอ้โดน
อือหือสวยงาม โอ้ย มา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 
ไปพี่
เดี๋ยวมา โอ้ โอเคโอเคมามามา มามามาเดี๋ยว
ช็อตว่ะ
เออมาเอ้ย
เฮ้ยเว้ยโอ้ยสวย เข้าทางจัด
วู้ วู
เยี่ยมวู้ฮู
้สวย้โล่งๆเลยหลับหมด
กูดเลย
อันนี้มันขยันชมเหลือเกิน
ชอบใจชอบใจเออ ชอบใจชอบใจ
เหมือนเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ
สวย
เอ้ย
ปล่อยละ
โอ้ยปล่อยฉันไอ้เสือ
เอาเพื่อน เอ้ยจะจับหนุ่มจุ่มหน้าทำไม
โอ้ยไอ้เสือมันจับฉัน เฮ้ยไอ้เสือมันจับฉัน
แกคิดว่าแกรอดยังไงเลยเดี๋ยวมัน เอ้ย
ปึ้มโอเค
ไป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 สวย
เอามา
ไป
แมวโยนมา
แมว
เอาแม่งหลับ
แมวอย่าใช้เดียวแต่ว่า
โอเคโอเค
รอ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 
มามามา เอาไปเร็วเร็วเร็วตัวโลกเลย
กูดโอ้โหชิว
สวย นายพิมพ์ พิมพ์กลับ
<laughs>
พิมพ์กลับไป nice
ไหน
มันก็นายเหมือนกันว่านาย นาย นี้นานี้ nice card โอ้เฮ้ย
อืม จริงจริงชิลอยู่แล้ว
ตรง ตรง ตรงได้ดีว่ะบอก
แน่นอน ดับนี้แล้ว
เออ
รอรอรอ
เอ้ยโอ้ย เสียงมันจับฉันน่ะ
สวยอ้าวจับไม่โดนจิบไปโดน
รู้ อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้านี่ไอ้หมูมันจะใส่ผมเนี่ย
เออ
โดเรมอน
เออ จับไป
สวย
เอาไปไปไปเอา
รอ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  ไป
เอ้ยโอเคโอเคไอ้แม่ง วู้
สวย
วู้
ฮ่าฮ่า good
เออเอาพิมพ์ไปดิ nice
<laughs>
เออ nice go ว่ะ
ของจริงของจริง
ไอ้นี่มันขยันชม
<laughs>
จับบอลอยู่ไปเลย ตัวโล่งเลย
เออโอ้
สวย โอ้เราไม่แบ่งให้เลย
หกสุด วันนี้คือไม่แบ่งใครเลยแบบไม่แบ่งแต้มให้ใครเลยวันเนี้ย
เออ เออให้แบ่งใครเลย
โอ้
สบายสบาย
สุดจริง
Nice team
<laughs> โอเค
thank you
thank you thank you
you แบบยู
ขอแอคนะ อ่า
โอ้ฉันหลับอยู่หลังเลยเนี่ย หลับหลังฉากเลยเนี่ย
แอคสวยแอคสวยไป สีทองทองเนี่ย
เออ ชอบแล้วเกิดทองทองเนี่ย
มา สีแล้ววะเราสีน้ำเงินนี่หว่าโอเค
ใช่ใช่
เออโดนไปเป็ด
วายวาย
ไป โอ้โหดึงคอไว้
โอ้โห ธนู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 
ต่อยมั่วจะว่าไอ้หมานี่ เออสวยขอไป
นี่แน่
โอ๊ย ไป
โอ้ติดเออธนูธนูมายิงธนูทำไมเล่า ไปเลย
จะมา
ธนูนะ
เกือบแล้วเกือบเออสวย
เหรอ ไอหมาบ้า
ไป
สวย ไม่นะไม่นะอย่าขอร้องขอร้องโอ้โหไอเป็ด
โอ้โดนเป็ดฆ่า
ไอห่านหัก
ไป
ไอห่านบ้า
ขาเป็นไรเนี่ย
เอาลื่น
โอ้ย
ขามันอ่อนเปลี้ย
อ่า เวียนแล้วเฮ้ย
ไปแตงโมไป
ต่อยไม่โดนเลย เวียนเอ้ย
จงลื่นซะเออโอ้ยหล่นไปแล้ว
โอ้ยอะไรเนี่ย เออสักที
เอาไป
ไป
ไปสวย
สู่ความเวิ้งว้างไปซะ
สู่ความเวิ้งว้าง
โอ้
อันไกลโพ้น โอ้ย
เออ เฮ้ยเป็ดโอ้เรียบร้อยโดนเป็ดฆ่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ทำไรมาไร
สู้เขาสู้เขา
เอาระเบิดไป บึ้มไม่โดนใครเลย มาขอลูกหนึ่ง เอ้าโยนไปไหนเนี่ย โยนออกนอกแมปเฉยเลย เอ้ย กูช็อตเนี่ย
เอ้า
ฉันขอได้ไหมฉันขอได้ไหมฉันขอได้ไหม
เรียบร้อย
ขอได้ไหม เรียบร้อย จะไปเจอกู ไอ้เป็ดมึงนี่หลายรอบแล้ว มึงกับกูเนี่ย
เฮ้ย
สวย thank you
โอเค
ไอ้เป็ดบ้า
เออโอ้โห
เฮ้ย
ตกไป
สวย เอาอย่ามาดูแป๊บ เดี๋ยวยิงมัน
อุ้ย สวย
ปิ้ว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 
โอ้ยโดนเสียบหลัง
ปิ้ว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 
ทำไร
ปิ้ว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 
อย่าต่อยอย่าต่อยผมอย่าต่อยผม
ปิ้ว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 ปิ้ ลื่นติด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 
เต็มตัวเลย เต็มตัวเลย
ติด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  โอ้โหโอ้โห
โอ้โหปากเต็มตัวเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลุกไม่ขึ้น
โอ้เกิน
ลุก โอ้ยบูลลี่เกินดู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 โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหน่าสงสารเลย
โคตรทรมานโอ้ย โหดเกิน
ยังไงล่ะ คอนเทนต์จัดๆเลยอันเนี้ย ยิงจนเป็น
ยิงจะเป็น
<laughs> นางสาร
ยิงจะเป็นเม่นตัว
นางสาร
เอ้าใครตกลงไปวะนะ
เอ้ยไปโดนเว้ยไอ้เป็ดบ้า ปั่นไปเถอะ ปั่นไปเถอะมึง
เอ้าจับไว้
ปั่นไปเถอะอะ ไปอยู่
โอ้ยขี่คอทำไมเนี่ย
ตรงกลางดีกว่ากลัว ช็อตไม่โดน ช็อต ช็อตแม่งช็อตแม่ง สู้หวย
ปีนทำไมวะน่ะ
ไอ้
เอาดิพี่ช็อตมันช็อตมัน หลบ สวย
นี่ไงช็อตแม่งเลย
เอาเอา
เอาลื่นกล้วย ไอ้ลื่นกล้วยแล้ว
เอาลืมสอง
โอ้ย
ไปนะพี่
double ลื่น double ลื่น เรียกว่า double ลื่น
อ้าว
เอ้า
ช็อตกันเอง <laughs>
เรียบร้อย เอาเอง เอ้ยปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยกู
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 อู้
เออ โอ้โห
ช็อตนานเกิน
เอาแม่งเอ้ยไม่นะ ไม่
โอ้โห
ทำอะไร
ช็อตนานเกิน
ให้ไปก่อนเราแบ่งกัน
เอ้ยให้ไปก่อนให้ไปก่อน
เออแบ่ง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 มันบ้าง เดี๋ยวมัน
เออ
เดี๋ยวมันจะท้อ เอามันจับมือเดียวทำไมวะ นี่แน่
เออ
นี่แน่ไอหมาบ้า
สวย
ต้องไปเลย
อย่าอย่าอย่า สวยทำดี
นี่แน่ไอเป็ด เอาไป
ไป
สวย เออวิ่งเร็วเร็วเร็ว
เออ โอ้โหมันช่วยเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาดิเอาไป
โอ้โห โดดไกลมาก
ไปเลย
เรียบร้อย โดน
โลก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  มันโลกนะ
มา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  <coughs>
เฮ้ยกูช็อตเว้ยมา ไอเป็ดนี่มันเล็งกูคนเดียวเลยวะ
เออไอ้หมา ไอ้หมาเฮ้ย
จะเอาใช่ปะ จะเอาชี้ปะ จะเอาใช่ปะ
ไอ้
จะเอาใช่ปะ
รอดอีกเหรอ
จะเอาใช่ปะ จะกูตาย ตายแล้ว
อ้าวใครตายพี่เหรอ
เออฮะ ฉันตายจัง
อย่าเพิ่งตาย
เอ้ยสีสีเลยวะ
อุ้ย
คนละสีวะ
โอ้ ไอหมาใจเย็น
สู้เขาสู้เขา
สู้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 
สู้เขา
อื้อ
สู้เขาสู้เขา
สู้ได้ตอนไหนล่ะ
สู้เขาสู้เขาสู้เขา สู้เขาสู้เขา
สู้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 
สู้เขาสู้เขาสู้เขา เอาได้ไป แตงโม ลื่นลื่นแตงโม
สวยต่อยมันเออ
สวย
เฮ้ยโอ้ยหมาเออ มีโอกาสตั้งหลายรอบเนี่ย
เดี๋ยวให้เหลือง
เฮ้ยสวย
เออสวยโอเคเหลืองตายแล้ว สบาย
อ้าวอะไรวะเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลย
อ้าว เรียบร้อย ลื่นลื่น
เฮ้ย
มันว่า easy
easy easy ที่เกือบแพ้เมื่อกี้ถ้าหมาไม่ล้มนะ
เกือบแพ้ ใช่ใช่ นี่แน่
แอคหน่อยขอแอคหน่อย
อะไรอะไร โอ้โห แค่มีหอมแก้มด้วย
โคตรแอค โคตรแอคดูหมาดิ ใส่แว่น
ก็มาก็มา
เจอกับแยงกรีว่ะ
เฮ้ย
มาเถอะมาเถอะ ด่านอะไรนะ
โอ้ ด่าน วงลม
อ๋อโมลม
เออ
ก็มา
มา come on
Come on man
come on man
เฮ้ย
come on มาตกา
เออ ลงไปเลยอันดับแรกอะ
ฉันขออ้าวมันกินไปแล้ว
ไอ้แกงกรี
โอ้ เอ้าโทษ
เต็มหัวเลย
เอาไว้จับไว้จับไว้โอเคโอเค
Thank you
เฮ้ยเคนภูมิมาจับ จับอาวุธ โอเคโอเคโอเค
เราสีอะไรนะเราสีแดงโอเคโอ้โห
ได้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 
ต่อยตกเลย
โอ้ อือนี่นี่นี่
พี่ก็โหดเกิน
ว้ายว้ายยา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  ละก่อน
อ๋อรอดปะเนี่ย
ละก่อน
โอเครอดเสร็จกูละมึงโอ้
รอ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  เรารักกันก่อน
thank you เอา
โอ้ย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 
พี่ก็โหดเกินพี่ก็โหดเกิน
พี่ฟ้าไปเลี้ยงเลย
เออพี่ก็โหดเกิน
พี่ฟ้าไปเลี้ยงเลย
เพื่อนพี่ตายแล้วพี่ฟาดเพื่อนพี่ตายแล้วพี่อ่ะ
เออครับ โอ้โหหลบได้เว้ย วู้
ไป
ฟาดจนน็อกเอาท์ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงหยุดฟาดนี่ก่อนดิ
วัดปลาวัดปลา วัดปลา
เฮ้ยหัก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 
เฮ้ย บันเทิงละ
มันหัก
บันเทิงละอุ้ยอุ้ยอุ้ยทันเนี่ยทันปะเนี่ยโอ้ยทันโอเครอด
อ๋อ ไอ้เอาแม่งเอ้ยกูติดกับ
พี่
เฮ้ยยัง
รอดใช่ไหม
ไม่ตายเว้ย
โอเค
รอดโอ้โห ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์มีจริง
เอ้ยมา
เอ้ารอนพื้นคู่เลย
อ๋อ
พี่
อะไร
เออ ยังรอดอีกเหรอ
เดี๋ยว เราขึ้นมาเดี๋ยวจับให้
จัดไป
เอาโอ้โห มันรู้อ่ะ เอาแม่งเลย
รู้ เชิงเหรอรู้เชิงเหรอรู้เชิงเหรอรู้เชิงเหรอ
ลุก สวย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 
ไปพี่ไป
สวยเอาแม่งไม่หล่น
โถ่เอ้ยไม่หล่น เปลี่ยนจริงๆ อ้าวไม่เป็นไรแต่มันขึ้นไม่ทันแล้วล่ะ
โอ้ยหัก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 
ไม่
หัก ใจ
รอดโอเค
เร็ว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 สวยสวยโอเค
สวย
โอ้
เยี่ยม
โหสบายสบาย
เกือบไปแล้ว โอ้
สวิตโบรสวิตโบร เออ โยนลงไป
เฮ้ย
เออ
เออ
เอ้ย
เอ้ยโอ้ย
ไอ้เค
แมวเอ้ย
โยนลงไปเลยสวย
thank you
เอ้ยไม่โดนแม่ง
โอ้
ไอ้แมว
ตาย โอ้ยตายแล้วโดนไอ้เคทำมาดิ
เอาตายแล้ว โอเค โอเคโอเค เฮ้ยเนี่ย คุณลุ้นไหมเอาลงแม่งเลย เอาลงแม่งเลยเนี่ย
อู้
<laughs> เอาลงเลย เฮ้ย
เหลือไอ้เค
คนละสีวะ
ไอเบนไอเบนมันตึงนะไอเคอะไอเคเบนตึงอะ
ได้ได้ มันจะตึงสักแค่ไหนกันเชียววะ
นั่นสิ
เอ้ยมึงคิดว่ามึงตึงนักเหรอ เสียบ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 ตูด เออระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้เอาเรื่อง
หลับเนี่ย
ไป
ทุกคนต่างเล็งยิงกัน เสียบ ว้ายว้ายว้าย
โอ้เร็วจัดไวจัดแรงกี้บอกโอ้
เออ
ไม่นะอุตส่าห์เปิด
เรียบร้อย
1-1แล้ว
เหลือแค่ชมพู
โอ้ยไม่
เหลือคนละสีเหลือคนละสี
รอดหรือเปล่า
อ้าวกูรอด
เอ้า
กูรอดรอดรอด
<laughs> ไงเป็นงั้น
Thank you
เออโอ้ย
Thank you man วายผิดแผนนะสิผิดแผนนะสิ มึงคิดว่ามึงฉลาดมากเลยที่มากเลยได้ไง
โอ้ย โอ้ย
อ๋อไปแล้ววุ้นไปแล้ว
โอ้มันเล็งผมมาไอ้เคนั่นน่ะไอ้เคเป็นน่ะ
จอบจอบ โอ้โหโอ้โยนทิ้งเลย มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรของมึง
ไอ้เคเป็น
เอาแม่ง
โอ้ยไอเวนเอ้ย
ไม่นะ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 
ขึ้นทันปะเนี่ยขึ้นทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยทัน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 โอเคอุ้ย
เอา มึงตาย
เออสลบคู่เลย มากูมึงอะไอเบน
อ่า
โอ้ย
โอเคโอเค อู้
อุ้ยเกือบ
รอเว้ย
เฮ้ย เออ <laughs> ต่อยผิดคนพี่
นี่แหละเอ้า ต่อยเพื่อนต่อยเพื่อน อย่างนี้
อย่าห้าวอย่าห้าวไอเบนไอเบนอย่าห้าว
ฉันยังไม่ตายยังไม่ตาย ฉันยังต้องหายใจ ฉันยังต้องหายใจนี่แน่ตายไปเลย
ไอเบนมาดูแค้นนะวะ
โอเคตายแล้ว
<laughs> ทีม ต้องรัวต้องรัว
เออเออ
ไป สวย
เอา ครับขึ้นให้เดี๋ยว เอาลงแม่งเลยไหม
นั่นสิ
เออ เออ โอเคอยู่โอเคอยู่ ไม่โดน
เฮ้ย ไอ้ยังกี้
ยังกี้
ยังกี้เอามันพี่
เอามา ไป
สวยอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยพี่
ไป
ไอ้นั่นอะ
ไม่โดนได้ไงวะ แม่ง โอ้โหเรียบร้อยตาย
ใครตายพี่เหรอ
ใช่ตายแล้ว
โอ้ไม่นะ
โจยังกี้ ยังกี้มันรู้
รู้เชิงรู้เชิง เว้ยเลย เว้ยเลย
หัวใจเลย
โอ้นิดเดียว
เอ้ยยังไง
ยังกี้ชนะ
เรียบร้อย
เอ้า
เอ้า
เฮ้ย
อะไรวะดวงล้วน
อะไรวะ เฉย
งงกันดิ
งงเหมือนกันดิ
งง งงงงงง
งงเลยทีเนี้ย
มันเกิดอะไรขึ้น
เออ
โกงวะเนี่ยโกง
โกง เฮ้ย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 โอ้โหให้เข้าซีนหน่อยเถอะ
เฮ้ย
<laughs> อ้าปากหวอเลย